การแข่งขันเรือยาวประเพณีเป็นมรดกวัฒนธรรมทางสายน้ำที่แสดงให้เห็นความผูกพันกับสายน้ำเรือและผู้คนบนพื้นฐานความรักและสามัคคีความพร้อมเพรียงกันเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของคนในชุมชนประเพณีการแข่งขันเรือยาวไม่ว่าจะเป็นสนามใดก็ตามคือสร้างความสามัคคีของฝีพายในเรือลำเดียวกันความเสียสละของฝีพายที่จะต้องขยันหมั่นซ้อมพายทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันและเสน่ห์ของเกมกีฬาประเภทนี้อีกอย่างหนึ่งคือจังหวะความพร้อมเพรียงในการพายการจ้วงพายเร็วขึ้นเมื่อเข้าใกล้เส้นชัยกระชับรวดเร็วแต่พร้อมเพรียงกันการแข่งขันที่ให้คนดูได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลารวมถึงการพากย์เสียงของพิธีกรประจำสนามที่ต้องยอมรับว่าสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้ชมอย่างมาก ประเพณีแข่งขันเรือยาวเป็นการละเล่นพื้นบ้านหรือประเพณีที่เก่าแก่ย้อนกลับไปถึงสมัยอยุธยากรุงเก่าเป็นที่นิยมเล่นกันทั้งภายในพระราชวังไปจนถึงชาวบ้านร้านตลาดส่วนการแข่งขันเรือยาวประเพณีของชาวบ้านทั่วไปจัดขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการละเล่นในช่วงเทศกาลทอดกฐินทอดผ้าป่าซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือน 11-12 ตรงกับฤดูน้ำหลากพอดีชาวบ้านที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำใช้เรือเป็นพาหนะอยู่แล้วเมื่อถึงหน้ากฐินผ้าป่าสามัคคีก็มักจะนิยมนำเรือมาร่วมในขบวนแห่ผ้ากฐินองค์ผ้าป่าไปยังวัดอยู่แล้วหลังพิธีการทางศาสนาเสร็จสิ้นจึงจัดให้มีการแข่งขันเรือขึ้นเพื่อความสนุกสนาน จังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความสงบร่มรื่นผู้คนมีวิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำและเกษตรกรรมมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีแม่น้ำสายสำคัญหลักสองสายคือแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมและแม่น้ำสายรองคือแม่น้ำพิจิตรเก่าซึ่งเป็นตำนานแห่งเรื่องชาละวันเนื่องจากเป็นพื้นที่ราบลุ่มมีการดำเนินวิถีชีวิตเกี่ยวข้องผูกพันกับสายน้ำในอดีตใช้เส้นทางน้ำสัญจรด้วยเรือเป็นหลักจึงก่อให้เกิดการแข่งขันเรือเป็นประเพณีสืบต่อกันมาช้านานเป็นที่นิยมกันอย่างมากจนถึงปัจจุบันรวมถึงอาชีพภูมิปัญญาขุดเรือใหญ่และเรือแข่ง เรือแข่งที่ชาวบ้านมักจะเรียกติดปากว่าเรือยาวตามลักษณะของเรือที่มีความยาวมากบางลำนับเป็น10 วาก็มีเรือยาวเป็นเรือที่ขุดทำขึ้นจากต้นซุงที่มีขนาดใหญ่และยาวโดยนำซุงทั้งหมดมาขุดเป็นเรือให้มีลักษณะคล้ายกับกาบกล้วยส่วนหัวและท้ายจะเป็นเรียวเล็กเมื่อขุดซุงเป็นเรือโกลนคือพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะใช้ไฟลนเพื่อถ่วงส่วนบนของเรือให้กว้างแบะออกตามขนาดที่ต้องการ แล้วจึงจะวางกระดูกงู วางกงเรือติดกาบ ใส่กระทงส่วนหัวและท้ายเรือ เพื่อต่อเติมเสริมให้เชิดงอนเรียวเล็กดูสวยงาม ส่วนหัวเรือที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เรียกว่าขนเรือ มักจะถอดแยกออกจากตัวเรือได้ เมื่อตัวเรือเรียบร้อยแล้วก็ต้องติดกระทง หรือใส่ที่นั่งสำหรับฝีพาย โดยใช้ไม้แผ่นกว้างประมาณ 10 นิ้ว วางขวางเป็นช่วงๆ ไปตามลำเรือ ห่างกันพอประมาณให้ฝีพายนั่งห้อยขาได้อย่างสบาย เรือยาวลำหนึ่ง จะจุฝีพายได้ตั้งแต่ 20-50 คนขึ้น การต่อเรือยาวต้องใช้ความรู้ความชำนาญมาก ช่างต่อเรือจะต้องรู้จักลักษณะของเรือเป็นอย่างดี ต้องรู้ว่ารูปร่างอย่างไร ถึงเรือจะสวย และแล่นเร็วเวลาพายโค้งเว้าอย่างไร จึงจะทำให้เรือแหวกน้ำแหวกคลื่นได้ดี สิ่งเหล่านี้เป็นความพิถีพิถันของช่างต่อเรือ ซึ่งมักจะเป็นผู้เฒ่าที่มีอายุมาก มีประสบการณ์ในการแข่งขันเรือมามาก และได้เรียนรู้ลักษณะของเรือมาจากการสังเกตจากประสบการณ์ของตน ช่างส่วนมากจะเป็นผู้ที่มีจิตใจรักชอบเรือยาวและการแข่งขันเรือยาวเป็นชีวิตจิตใจ ต่อมาจึงมีการถ่ายทอดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้เป็นของทายาทและช่างภูมิปัญญารุ่นหลังได้ทำเป็นเรือยาวจำลองหรือเรือจิ๋วและเรือประมงต่างๆ เพื่อเป็นของที่ระลึกให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและมงคลตามความเชื่อ จึงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึงประเพณีการแข่งขันเรือยาว การพัฒนาแบบร่างของเรือยาวจำลอง ซึ่งเป็นงานเชิงอนุรักษ์และเป็นภูมิปัญญาของช่างทำเรือจิ๋วหรือเรือจำลอง ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาของช่างนายสังเวียนบุญโต ได้มีการถอดแบบจากเรือยาวจริง โดยเทคนิควิธีการทำของเรือยาวแบบโบราณเช่น วิธีขุดเรือ การตอกลูกประสักด้วยไม้ การวางกงเรือ ขันชะนอกแบบเรือจริงเป็นต้นทำให้งานที่สร้างขึ้นมามีความประณีตสร้างด้วยภาพจำและความประทับใจของช่าง อย่างเช่นผลงานเรือยาวจำลอง ชุดเรือพันแสง ที่โรงเก็บเรือวัดยางคอยเกลือ อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ช่างได้ศึกษาจากแบบแผนการทำเรือจริง และศึกษาประวัติเป็นมาความสำคัญของเรือทั้งผู้สร้าง กระบวนการสร้าง รวมถึงสถิติการลงแข่งขันเรือยาว และการเป็นแชมป์ในสนาม และสายน้ำทั้งในจังหวัดพิจิตร และจังหวัดใกล้เคียง ขั้นตอนการทำงานรายละเอียดที่สำคัญ 1. วัสดุที่ใช้ได้แก่ไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้สัก ไม้ประดู่เป็นต้น กาวร้อน ตุ๊กตาจิ๋ว ใบพายจิ๋ว 2. วิธีการทำเรือยาวจำลอง ด้วยวิธีการขุดเนื้อไม้ด้วยเครื่องมือสิ่วขึ้นเป็นรูปแบบทรงเรือยาว และตกแต่งงานให้เสมือนจริงกับแบบที่ต้องการหรือตามชื่อเรือยาวที่มีชื่อเสียงเช่น เรือยาวไกรทอง เรือยาวชาละวัน เรือยาวพันแสงเป็นต้น 3. เทคนิคพิเศษ ช่างทำแบบพิมพ์จำลองงานด้วยไม้เนื้อแข็งให้เป็นมาตรฐาน เพื่อสามารถจำลองเรือยาวได้เท่าๆกันหลายๆลำ การทำลูกประสักด้วยไม้จิ้มฟัน แทนการเหลาไม้จริงเพื่อไม่ให้เสียเวลา การให้เชือกแทนหวาย การใช้สติกเกอร์แทนการเขียนลาย 4. ขั้นตอนการทำงาน ขั้นเตรียม 1. ศึกษาแบบจริงและเตรียมพิมพ์ 2. เตรียมไม้เนื้อแข็ง 3. เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือช่าง 4. เตรียมวัสดุตกแต่งประกอบ เช่น สติกเกอร์ ตุ๊กตาตัวเล็ก ขั้นทำงาน 1. ตัดไม้ที่เตรียมไว้ ทาบเนื้อไม้ขึ้นเป็นรูปท่อนสี่เหลี่ยมตามยาวเท่าขนาดเรือและแบบพิมพ์ 2. ทาบแบบพิมพ์แล้ววาดขอบลายเส้นบนเนื้อไม้ 3. ขุดเนื้อไม้ด้วยสิ่วตามลายเส้นที่ต้องการ 4. ใช้เครื่องเจียไฟฟ้าตกแต่งผิวให้เรียบ 5. ใส่อุปกรณ์ตกแต่งขนาดจิ๋วดูให้สมส่วนกับงาน เช่น วางกระดูกงู วางกรงเรือติดกาบ ใส่กระทงส่วนหัวและท้ายเรือเพื่อต่อเติมให้เชิดงอนเรียวเล็กดูสวยงาม ใส่ขนเรือที่ถอดแยกออกจากตัวเรือได้ 7. ทำสีผิวให้สวยงาม 8. ติดสติกเกอร์ลวดลาย ใส่ฝีพายใบพาย 9. ทำฐานวางเรือให้สมดุลสวยงามกับตัวเรือ ซึ่งมีหลายแบบเช่น แบบฐานเรือจำลองรถที่ลากจูงเรือและฐานเรือตั้งโชว์สวยงามเป็นต้น
อยู่แล้วไง ชอบอยู่แล้วแล้วก็ลองทำดูไปดูมาก็ มีคนแนะบอกพี่ลองไปขายงานพิโลกสิ มันก็ขายได้ พอขายได้เสร็จก็ปีต่อมาเขาก็มีประกวด ผมก็ได้รับถ้วยมา ก็มีแรงบันดาลใจทำงานตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับทำมา ที่ผมก็หาปลา เลิกจากหาปลาก็มาทำช่างไม้ ครับยามว่างก็ทำเรือจำลองครับ แต่ก่อนทำเป็นไม้งิ้วครับมันก็ถูกหน่อย ขาย300 500 600อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาทำเป็นเปลี่ยนเป็นไม้สัก มันก็ดูงานมันมีคุณภาพหน่อยอะไรหน่อยก็ดูดีขึ้นแล้วก็ ปรับปรุงราคาให้มันสูงขึ้นหน่อย รุ่นแต่ก่อนเศรษฐกิจมันดีเนาะเราก็ลองทำดูมันก็พอขายได้ก็อยู่ได้พอเลี้ยงครอบครัวได้ ครับ อนุรักษ์นี่ผมชอบเลยครับผมรักผมชอบลำไหนผมทำได้ทุกลำ อย่างเช่น พันแสง อย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ
เป็นเวลา ดึกนัก นา อยู่แล้วหนอ จะรี รอ ร้องเล่น เอ้ยเป็น ห่วงห่วง เหมือนเกสร โกสุม